นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะของวันทุ่นระเบิดสากลนะคะหลังจากที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมการลงนามอนุสัญญาออตตาวาได้มีการกำหนดให้วันที่ 4 เมษายนของทุกปีนะคะให้มีการรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดความรุนแรงให้ระวังในเรื่องของทุ่นระเบิดเอาไว้คุณทพิกิจมีรายงานค่ะ
จุดระเบิดที่กำลัง จุดระเบิดที่กำลัง
แรงระเบิดจากการทำลายทุ่นระเบิดที่ทหารจากหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 ได้เข้าเก็บกู้และรวบรวมมาทำลายทิ้ง ซึ่งกว่าจะสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาได้แต่ละลูกนั้น เจ้าหน้าที่ต้องใช้ระยะเวลานานกว่าหลายชั่วโมง ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทุกนาย
ด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากนทท.1นะครับกำลังที่จะเปิดช่องทางความปลอดภัยนะครับเพื่อที่จะนำกำลังเข้ามาตรวจค้นทุ่นระเบิดที่ยังคงมีหลงเหลืออยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนี้ครับ
การเปิดช่องพื้นที่ความปลอดภัย เจ้าหน้าที่1ชุดปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติงานได้เพียง 30 ตารางเมตรต่อชั่วโมง โดยในการตรวจหาทุ่นระเบิด เจ้าหน้าที่สามารถเข้าพื้นที่ได้เพียงครั้งละ 1-2 นาย โดยมีทั้งการนำสุนัขเข้าไปดมเพื่อตรวจหาและใช้เครื่องตรวจโลหะ วารอน VSM ในการช่วยสแกนตรวจค้นอย่างละเอียด ซึ่งหากมีการตรวจพบวัตถุต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ต้องรายงานไปยังหัวหน้าชุดเพื่อเคลียร์พื้นที่ จากนั้นหัวหน้าชุดต้องเรียกคนตรวจค้นเพื่อตรวจพิสูจน์ทราบมาตรวจสอบว่าวัตถุต้องสงสัยที่พบเป็นวัตถุชนิดใด โดยการใช้ของแหลมแทงสอดเข้าไปในพื้นดินระดับ 45 องศา แทงจากระยะใกล้ตัวไปยังวัตถุต้องสงสัย เมื่อแทงเข้าไปพบวัตถุต้องสงสัยแล้วก็จะทำการเปิดหน้าดิน โดยจะเปิดหน้าดินทีละส่วน หลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นทุ่นระเบิด คนตรวจค้นต้องแจ้งหัวหน้าชุดให้ทราบว่าพบทุ่นระเบิดและออกจากพื้นที่ปฏิบัติงาน จากนั้นหัวหน้าชุดต้องแจ้งให้กับผู้บังคับหน่วยตรวจค้นและขอแนวทางการปฏิบัติงาน จากนั้นจึงทำการรื้อถอนทุ่นระเบิดที่พบ โดยแจ้งให้กำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ทราบ และให้กำลังพลไปอยู่ตำบลที่ปลอดภัย
ในเรื่องของการที่จะเก็บกู้กวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ งานที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดในช่วงที่ผ่านมา สำคัญที่สุดคืองานที่จะแจ้งเตือนให้ความรู้กับราษฎร หรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ทางศูนย์ทุ่นระเบิดเนี่ยได้เน้นย้ำทำยังไงที่จะไม่ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับอันตรายจากทุ่นระเบิดนี่สำคัญนะครับจากนั้นก็ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับให้หมดสิ้นไปแล้ว
การเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่เสี่ยงอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตหรือพิการได้ทุกวินาทีหากเกิดข้อผิดพลาดแต่นั่นก็คงไม่สามารถที่จะทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกหวาดหวั่นแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันนี้มาแล้วก็ตาม
ถ้าเกิดการ สูญเสียและระเบิดขึ้นเนี่ยเราจะไม่ได้โดนคนเดียวคนอื่นจะโดนด้วยโอกาสพลาดมีครั้งเดียวครับไม่ตายก็พิการ ถ้าโดนเต็มๆก็ถึงกับตาย ถ้าโดนได้พวก จากรถถังเนี่ยไม่เหลือแล้วครับ หรือโดนพวก PMN พวกสหกดทหารกระโดดระเบิดเนี่ยอันตรายครับ ตายแน่ๆครับมันโดดลงไปมันสาดลงมา ภูมิใจครับ เพราะว่าในชีวิต ที่รับราชการก็ มาเก็บกู้ระเบิดก็ให้ชาวบ้านมีพื้นที่ทำกิน ผมเห็นชาวบ้านแถวหนองยะแก้วครับ พอผมกู้เสร็จแล้วก็มอบพื้นที่ เขาก็ปลูกมันปลูกอ้อยปัจจุบันนี้เขาก็มีฐานะดี ขายมันขายอ้อยตอนที่มันขึ้นราคาเขาก็ได้ผลประโยชน์ พอพวกผมเข้าไปกู้เสร็จ ผมก็ทางผู้บังคับบัญชาชั้นสูงก็ส่งมอบ ให้ชาวบ้านทำมาหากินครับ
ทั้งนี้ในทุกวันที่ 4 เมษายนของทุกปีเป็นวันรณรงค์การดำเนินการด้านทุ่นระเบิดสากล โดยองค์การสหประชาชาติประกาศไว้เพื่อให้ประเทศต่างๆทั่วโลกที่ร่วมลงนามในอนุสัญญาออตตาวาว่าโดยการห้ามใช้ห้ามผลิตห้ามสะสมห้ามโอนและการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยให้จัดกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาทุ่นระเบิดและสนับสนุนการดำเนินงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มีความปลอดภัยของหน่วยงานที่ปฏิบัติงานและเพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจตามแนวชายแดนรวมถึงราษฎรในพื้นที่เสี่ยงภัยจากทุ่นระเบิดพร้อมทั้งมอบรางวัลประกวดบทความและภาพวาดให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เป็นประจำทุกปีอีกด้วย ตพิกิจ วงศ์กุลาบ TNN 24 รายงาน
ในช่วงหน้านะครับจะกลับ